สวัสดีครับผมก็ตอนนี้ครับผมเนาะผมไก่อยู่วัดปู่สี่สิบครับผมมาพอพอสักมาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องครับผม ก็ตอนนี้ประมาณหาโมงเช้าครับผมเนาะปูกำลังสั่นเข่าครับผม
แห้งบ่ยากว่าจะถือหวยทุกงวดมันลิตรละร้อย
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
ใหญ่
นี่แนว
มื้อนี้ครับผม
พิเศษเจ้าพิเศษถือวันที่หนึ่งรถ
คงสุดท้ายแล้วครับผมจะให้พ่อซักเขียนให้ ตัวเดียวพ่อพ่อจักเด้อมื้อนี้เด้อ
ไหนถือกันสิได้ยังสิได้หลายบาทถือรางวัลรถบัดนี้
พ่อซักเอาองสีจะไป
โอ้เฮงดี
ย่อหลายโตเอาคู่เดียวพ่อ บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่ง
เอ้ยแต่ว่าเสียว
ผมกับบนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งให้แฟนคลับได้เอา
เอ้า รางวัลที่หนึ่ง
พ่อซักเขียนฟังเด้อ
เพื่อนอยู่ถามทำเนี่ยเหมือน
บนคู่หนึ่งพ่อล่างคู่หนึ่งพ่อ
อ๋อคู่เดียวคู่เดียว
แมน
ปั่นห้องมึงจะไปได้สิปั่นเครื่องให้
บนคู่หนึ่งพ่อแล้วล่างคู่หนึ่ง
ตั้ง
ย่อหลายโตเด้
ว่าหาก็ได้ข่าวว่าเขาถืออีก
เออ
โอ้ยเขียนหลายโตโพด
เอา
บ่ เลาเขียนให้เบิ่งซื่อซื่อ เลาสิเน้นให้อยู่คู่เดียว
ไอ้เงิน
เขียนให้
ลอตเตอรี่เฮ็ดจังไดน้องพ่อแอด
เอาตัวเดียวไปเล่น
บ่บัดหา
ตัวเดียวไปเล่นล่าง
บนบนมันนี่บน บนตัวเดียวเด้อ
บนตัวเดียวไปเล่นนั่น
บนมันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิปัดนี่ดอกมักตัวใด โอ้ยซื้อเลขมันซื้อเลขบ่คือหมู่ตอนที่ซื้อมันบ่มีจักตัวเนาะ
ตัวใดก็เอาว่าจะให้ยังมาอยู่
โอ้ยเจ้าก็ได้
ตัวเดียวอย่าเอาหลายตัวบนน่ะนี่เขียนหลายตัวไหมล่ะ
ว่าจะให้เงินยังถือเลขเนาะ
โอ้ยเขียนหลายตัวพุทธศักดิ์ก็เด้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เขียนให้เบิ่งซื่อๆเดี๋ยวสิคัดให้อยู่
บ่ต้องเขียนดอกคัดแล้วล่ะจะเขียนจะเขียนนี่ยังจะคัดนี่เนาะ
เอาตัวใดก็เอาพระอาจารย์
คัดนี้เหรอว่านี่เด้
สี่ใบ
ว่าจะให้
ชุดสี่ใบแบ่งครึ่งคนละสองใบเอา
ฮันดิ
โอ้รับ รับกินรถจากเก้าหา
เออก็รับเอารับเอา
เจ้าเลือกเอาสองใบแต่ว่าแบ่งครึ่ง
แทงเสียแทงเสีย
รับรับก็ต้องแปะแปะเงินนำกันรับ
เอาจังซี่
สี่ใบแบ่งครึ่งกันให้แค่สองใบเด้อเอาแม่
แปะเงินนำ
เอาจังซี่ได้เขียนให้เออ
เอาเลือกเอาเลยเนาะมันซื้อมันบ่คือกันเนาะ
ถ้าเป็นผมนี่ซุ่มแล่นเลยเด้
แปะเงินนำ
นี่
บน
ยังว่าตอนซื้อมันบ่มีเนาะ
เก้าหา แม่นบ่นี่
แมน
ล่าง
นี่ว่า
หาศูนย์
ห้าศูนย์
ขาเบิร์ดจะไปเขียนอะไรตัวเลยใครเขาเจ้าเลย ท่านพ่อแล้วจะไปเขียนหลาย
บ่แม่นบ่แม่นดีกิเด้
เออ มันเปลืองมันเปลืองเงินเขาเจ้า
แบ่งคนละครึ่ง
บ่ถือกระสร้างมันหน่อยครูพ่อซัก
ฮ่อฮ่อฮ่อ
เออ
เอาเอาไปเล่นเอาไปเล่น
นี่พ่อแล้วหันมักจังซี่นะ
อ่า
นี่
ถือมันยังถือน้ำกัน
ห้าศูนย์เอาเม็ดเดียวไปเล่น
เอาบัดนี้
หวยสุดแล้ว
ของผมมันตัวเดียวพ่อคือกันพระหัตถ์
โอ้ยก็แปดละสิบเนาะ
บน
เอา กับมันกับจังเดียวมันบ่เคยออกแปดหนึ่งนี่แหละเลขมันออกแต่หนึ่งแปด
ล่าง
ตอนซื้อมันบ่มีเนาะ มันก็สองคูณนี่ศูนย์แปดหนึ่งแปด
นี่พ่อแล้ว
มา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 ปากกามา
อยากตัดดูข่อยได้ล่ะ
เนี่ยบ่ตัดจังไหนมัน
มันตัวเดียวนึงแหม่ตัดได้ตัวเดียวนึงแหม่
ตัดนี้หลดแล้วตัวเดียวนั่นก็เลย
บอบอบอตัดพร้อมกัน
เป็นห้าเป็นแปดห้าได้
นิดหน่อยเบิด
เก้าเกียรติก็มีนั่นนี่หน่วย
อันนี้จะไปเขาเจ้านี่มันหลายพลนี่ออกพวกนี้น่ะ
นี่นี่หน่วยนี่หน่วย นี่หน่วย
อืม
ห้าหกเจ็ดหน่วย
แม่มากินข้าวแม่พ่อใหญ่
หน่วยบน
นี่ นี่เนาะครับเนาะนี่
เบิ่งแรกกระโดดกัน
พอซ้ำมีแต่พ่อแล้วพ่อซัก
ว่าวันเลย
เนี่ยนี่เขียนเขาเจ้าอยู่นี่เขียนยังนี่
นี่กูเลย
เน้นตัวเดียวหาเก้าหาบ่ซะว่า พ่อแล้วนี่
เป็นเนี่ย
บนบนคือว่าเก้าหาแล้วอันบ่นี่นี่
เออ
ล่างคือหาศูนย์บ่นี่เน้นหาศูนย์แล้ว ผมนี่เน้นบนหาแปดเน้นล่าง
กากบาทนี้ห้าแปด
บ่เอานี้
เป็นแปดห้าได้
ยิงได้เนาะตัวเดียวนึงไหม นี่ไหม
เป็นห้าเป็นแปดห้าได้ห้าแปดเอานี้
ฮะ
ไม่มีแปดอยู่หน่วย
อย่ามา
หก
กลับด้วยเห็นตัวเนาะ
หกเนี่ยแม่นแล้วมันกลับ
กลับด้วยกลับด้วย
นะก็คือคือ <coughs> เขียนแปดห้าลงไป
บ่
ห้าแปดบ่ต้องเอา
อันนี้ของผมนี่กลับด้วยนี่ห้าแปดแปดห้านี่ นี่อันนี้กลับด้วยเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนี่ยของพ่อซักมันตัดทิมมาแล้วเหลือตัวเดียวพ่อเพราะว่า
โอ้ ย
เพราะว่าเพิ่นให้เน้นเก้าหาไหม อันนี้เน้นหาศูนย์ไหม
เศร้าเศร้ากันไปกินเขาไปกินเขา
ถ้ากินข้าวคำเดียวบ่คือเด้อ
คือเอา ชุดหยังนี่ชุดถล่มเจ้าป่ะ
แมนลมจะ
<laughs>
ลมจะมือเลยงวดนี่
ชุดถล่มเจ้า
ของปูเนี่ยเขียนในปู
หืม
ของปูไหม
มามาเดี๋ยวสูตรเด็ดๆให้
บ่แมนปู ตัวเดียวเลยเลยไม่ต้องเขียนเลยปูตัวเดียวพ่อ
โดดๆเลย
เอานี่เขียนเลยนะครับผมนี่ คือผมนี่แม่ปูนี่แม่บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งพอแล้ว
เดี๋ยวเลยดิ บ่ บนคู่หนึ่งล่างคู่หนึ่งเนาะ
ครับผมครับนี่ครับผมเนาะปูซีหามาสันเขาวัดปูซีศูนย์ครับผม
อ่า อ่า ปูสี่ห้า
ครับ
หนึ่ง เดือนสี่
บอกกำลังมัน
สองห้า หกห้า
ครับ
บน บน
ครับผมเม็ดเดียวพ่อละปู
เอาเด็ดๆเลย เม็ดเดียวเลยศูนย์เจ็ดสาม
ครับผม
อ่าเม็ดเดียวเลย เจ็ดสามไม่ต้องกลับเมื่อ
ล้างบูมันมันนี่
ล่าง
ครับผม
ล่างแขนแขนเลย
ล้างแข็งๆครับผม
ล่างแขนแขนเลย
เอาเขามาเบิ่ง
หนึ่งแปด แปดหนึ่ง
แมนเอา
เอาแปดหนึ่ง
อ้าวไหนบอกไม่ต้องกลับ
เขียนซื้อนะพับปู
เอา อ่าก็กลับไปแหน่เดี๋ยวเจ้ามือเพิ่นสิตื่น
ครับผม
อ่า
ต้น
ปูสี่ห้า
แมนนี่ละเอาบานนี้ครับผมบานนี้
อ่า เอา นี่สำหรับงวดนี้เนาะทีเด็ด
นี่
ชุดถล่มเจ้า
นี่ครับผมนี่
<laughs> ชุดถล่มเจ้า
เอา เน้นให้
ตั้งฉายาตัวสิ เอาสุดนี่มาแต่ใส่
อืม
นี่
ถือไปอีกตังค์นี่จี
อ่าชุดถล่มเจ้า
เอา นี่ครับผมของปูซีหานะครับผมเนาะ
อืม
ปูมาสันเขาวัดปูซีศูนย์ครับผม
อ่า
นี่ครับ
เฮงๆรวยๆงวดนี้
ศูนย์เจ็ดสามที่ปู
ศูนย์เจ็ดสาม
กับแปดหนึ่งที่เน้น
แปดหนึ่ง
ล่างแปดหนึ่ง
ล่างแปดหนึ่ง
ก็มันใจได้ปูมันนี่
มั่นใจเพราะว่าสูตรพิชิตเงินล้าน
แม่นบ่
สูตรพิชิตเงินล้านได้ศูนย์แปดกับหนึ่งแปด
อ๋อ
กับกับกัน แปดศูนย์กับ แปดหนึ่งแต่ว่าศูนย์ติดดับเลยเหลือชุดเดียว
ครับ
เหลือชุดเดียวแปดหนึ่ง
ชุดเดียว แปดหนึ่งครับผม
สูตรพิชิตความรวย อ่าได้เจ็ดกับแปดก็มาจับใส่สามกับสี่สี่มาหยากก็เลยเหลือเจ็ดสามตัวเดียว
อืม
<laughs>
คือกันนะครับเนาะของพ่อซักครับผมเก้าหาบน
สูตรง่ายๆ
หาศูนย์ล่างครับผม ของผมหาแปดบนเก้าเจ็ดล่างครับผม
อ่า อ่า
ของปูซีหาครับผมเจ็ดสามบนแปดหนึ่งล่างครับผมเนาะ
แม่ แม่ครัวแม่ครัววัดโพธิสวนนี่เก้างวดซ้อนแล้วเด้เพิ่นเสียเจ็ดสามนี่นี่เห็นว่าน่ะ
แม่นบ่
แม่ครัวเพิ่นบอกเจ็ดสามถึงแล้วบนเพิ่นว่า นั่นเห็นว่าเห็นว่า <laughs> แม่ครัวมันถือว่าเก้างวดซ้อนแล้วเด้
บาถึก
ก็บอกแม่ครัวก็
เออแม่ครัว
บอกเจ็ดสามมันน่ะ
วัดปูสี่ศูนย์น่ะ
อืม
นี่ครับผมเนาะ
เออก็แล้วแต่มักเนาะเป็นแนวทาง
เป็นแนวทางครับผม
ช่วงโค้งสุดท้ายเลยเด้
ว่าพี่พหัสให้บนล่างคู่เดียวเลยมันนี่
แมนแมนเน้นแล้ว
อืม
คือว่าโมซักเนี่ยหลายคนเนี่ยตัดถิ่มแล้วเลือกคู่เดียวพ่อ
อ่า
มันหลายโตพ่อเว้ยของโมซัก
จะมือได้
เออ
อันนี้รับกินมานี่
เออ
แต่ปาดนี้ที่ถือบ่ถือ
บ่ล่ะ
ว่า
บ่
เอาหันละ
เพราะว่ารับกิน
ตัวเก่าหาออกอย่างนะพูดเนาะ
เอ้าประหัดก็ได้ยินว่าเก่ากับหาบ่มานำกันเมื่อ
เออ
ว่าของของโมซักนี่นี่
กี้นี่
อืม
เตี้ยอ๋อ
นี่ครับ
อันนี้ของพ่อศักดิ์
อ๋อของ ของวสักชุดถล่มเจ้าด้วยเนี่ย
ของพ่อซักครับผม ครับผมของพ่อซักครับผม
ของวสัก
ปล่อยออกไปจะมืออันเลยเด้นี่เนาะ
ก็เป็นแต่อันเดียวดอกกับกับเลขตัวมงคลเนาะก็คือว่าน่ะ
อันนี้เด้ มัน คือว่ายังไงบน หาเก้าหาเจ็ดสามหาแปด
อ่า
ล่างหาศูนย์เก้าเจ็ด แปดหนึ่งครับผมเนาะ
แปดหนึ่ง เด่น
สามคนสามตัวครับผม สามคนสามตัว
<laughs> สามอาจารย์สามเซียนสามชุดตัว
นี่ครับผมร่วมกันนะครับผมนี่คลิปเดียวครับผมเนาะ
สาม สามชุด อืม
นี่ครับ
เฮงๆเรื่อยๆงวดนี้
เพื่อแถบปูมันนี่
แต่ว่าถือใจอยู่แม่แม่ครัวเสียเรียกเรียกอาจารย์พี่เด้อเจ็ดสามพี่
ครับ
เห็นบ่
เว้ยแม่ครัวเกางวดแล้วเด้อ
เจ็ดนั่นคือละบน
นั่นน
มันบ่ไม่ขั้ว
เมื่อกี้หนูเมื่อกี้หนูเห็นอาจารย์รูด
ะ
แม่ไม่ใช่อะไรเนี่ยจะคุย
ลอตเตอรี่ ตัวใดค่ะ
แต่ขอเบิ่งแนวทางลอตเตอรี่นะครับ
เร็ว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  มันอีกวัน
ลอตเตอรี่ แปดหนึ่ง
พระอาจารย์แล้วจะย่าง
ลอตเตอรี่อาจารย์มีแต่แปดหนึ่งเนี่ย
ตัวไหนปูใส่
จักใบแล้วครับได้ได้จักใบแล้วครับนี่
แปดหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่หลายใบอยู่
อืมครับ
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งเจ้
นอกนอกจากทะเบียนรถมันมีแต่แปดหนึ่งก็หนึ่งแปดละนี่หลายอยู่
อืม
เนี่ยมีแต่แปดหนึ่งหนึ่งแปด
เพิ่นซื้อหลายแล้วจะมาแยกของเพิ่น
แปดหนึ่งหนึ่งแปดเจ้
เพราะว่า เป็นเลขทะเบียนรถนะ
ครับ
เนี่ยชุดสี่ใบ เนี่ย สิบ่ได้อยู่ว่าจากสองสามร้อยใบงวดเนี่ยแปดหนึ่งหนึ่งแปด
ป้าตัวไหนปู
แปดหนึ่งนี่แล้วหนึ่งแปดนี่แล้ว
แปดหนึ่ง
รับกินซะบ่แปดหนึ่งนี่ปู
<laughs> เอารถกันใจกล้า <laughs> เออเอารถกันใจกล้าพี่วิแต่ชุดสี่ใบหาใบไปเด้อ
แต่ว่าปูเพิ่นสุยรางวัลที่หนึ่งไปงวดนั้น
เนี่ย อ่ารางวัลที่หนึ่งยี่สิบสี่ล้าน
ปูเป็นหยัง
ยี่สิบสี่ล้านนะเพิ่น
เฉียดไปเด้อ
ปาด
สุยไปแล้วได้มื้อนั้น เพิ่นเหมาหลักศูนย์นี่แหละ
เออเหมาหลักศูนย์นี่
อ่า
ครับผม
เนี่ยมีแต่แปดหนึ่งเออการนี้คร่าวๆเนาะ อันนี้เป็นทะเบียนรถอาจารย์ดอกกันนี่
ครับผมปู
ทะเบียนรถอาจารย์ก็ที่หยังกับแปดสามเนาะทะเบียนรถอาจารย์สามแปดนะ
ครับ
เลยซื้อกลับกันไว้ซื้อ
ซื้อซื้อติดทะเบียนรถไว้พอได้ลุ้น
อ่า ซื้อติดทะเบียนรถพอได้รุ่นเนี่ย
ค่ะ
สามแปดแปดสามนี่สามแปด
ครับ
นี่ครับผมเนาะ
เนี่ยพอได้เฮงสามแปดแปดสามเออ
อันนี้เป็นแนวทางลอตเตอรี่ของอาจารย์ต้นเศรษฐีนะครับหรือว่าปูสีหานะครับ
อาจารย์มั่นใจเด้อหนึ่งแปดแปดหนึ่งน่ะ
รับกินปูรับกินแปดหนึ่ง
แต่ว่าสามเจ็ดบ่ได้ซื้อสามเจ็ดเอ่อเป็นรางวัลที่หนึ่งมันต้องรุ่นหกโตเนาะ
ครับ ครับ
มันรุ่นยาก
เอาครบผมมาเนี่ย สรุปให้แฟนคลับทางช่องครับผมเนาะพ่อซักเก้าหาบน หาศูนย์ล่างพหัสบนหาแปดล่างเก้าเจ็ด
อ่า
ปูซีหาผมบนเจ็ดสามล่างแปดหนึ่งครับผมเนาะ ตามนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตาม
นี่อ่ะ
กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เออเฮงเฮงเรื่อยๆ